สวัสดีคนวันอังคารค่ะ เก้าถึงสิบห้า ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีทำนายกัน ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์จ้า คนวันอังคารวันนี้ต้องถอนหายใจนะ เพราะว่าเบื่อหน่ายท้อเซ็งกับชีวิต สถานที่เดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ สัญลักษณ์ของไพ่มันไม่ได้ไปไหนเลย มันไม่มีความสุขเลย มันเบื่อ มันหน่าย มันท้อ มันเซ็ง มันหมด passion กับสิ่งที่ทำ หมดกำลังกาย หมดกำลังใจ มันรู้สึกท้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องถามตัวเองนะว่าชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้แฮปปี้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ตรงนี้มันไม่ใช่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง ธุรกิจกิจการตรงไหนมันไม่เจริญก้าวหน้า ถึงเวลาต้องย้ายที่อยู่บ้าง ถึงเวลาต้องเปลี่ยน หรือเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไรไปทำอย่างอื่น รู้ว่าเสี่ยง แต่ต้องขอลองสักหน่อย ต้องเปลี่ยน เพราะว่า อยู่กับที่ไม่ก่อเกิด งานก็เหมือนกัน ไปทำงานก็เจอแต่ขี้หน้าคนที่ไม่สบอารมณ์นะ อคติกับเพื่อนร่วมงาน อคติกับงานที่ทำ แล้วประกอบกับงานที่ทำอยู่มันไม่เติบโต มันไม่ก้าวหน้า ได้เวลาหางานใหม่แล้วนะจ๊ะ อย่ามัวแต่บ่นท้อเซ็ง อย่ามัวแต่บ่นเหนื่อย ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เห็นไหม มนุษย์เจ้าสำราญ สัญลักษณ์ของไพ่เบอร์ศูนย์ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ อยากไปต่างประเทศก็ไป อยากเดินทางก็เดินทางค่ะ อยากจะย้ายที่อยู่อาศัย อยากจะย้ายงาน อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ อยากจะแสวงหาความสำเร็จ หรืออยากเสาะแสวงหาคำตอบให้กับชีวิต วันนี้ต้องบอกเลยนะ คนวันอังคารต้อง อาร์ติส ต้องเป็นอารมณ์ศิลปินน่ะ เอาความสุข เอาความพึงพอใจเป็นที่ตั้ง อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ ลองค่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ถูกต้องค่ะ ไพ่เบอร์ศูนย์ ไม่มีพันธะ ไม่มีพันธนาการ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ ลองได้ อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ ออนไลน์ได้นะ ออนไลน์ได้ การเดินทางได้ การพนันก็ได้นะ หรืออาชีพที่เกี่ยวกับวงการบันเทิง วงการมายา หรือใครจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสถานบันเทิงเริงรมย์นะ เกี่ยวกับมนุษย์เจ้าสำราญเนี่ย การท่องราตรี อาชีพที่เกี่ยวกับผับบาร์ค่อนข้างโดดเด่น หรือใครจะโฟกัสไปที่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถทำได้ ความรักในกรณีคนที่มีคู่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีอะไรสะสม คำว่ามันมีอะไรสะสมหมายถึงว่าพฤติกรรมนิสัยอะไรหลายๆอย่างของแฟนเราเองค่อนข้างที่จะเอื่อมละอาแล้วเบื่อแล้ว หลายๆคนอาจจะต้องแยกกันอยู่สักพักห่างกันอยู่สักพักอยู่กันคนละที่คนละทาง หรือบางคนบอกตัดสินใจจบพอไม่เอาแล้ว คืนใจให้กันคืนความโสดให้กันอันนั้นก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ แต่สำหรับคนที่โสดถ้าคุณเองยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใคร แล้วใครก็ตามที่ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตคนต่างคนต่างอยู่ ลันลาไปก่อน enjoy your life ไปก่อนนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเจ้าสำราญ กินไปเที่ยวไปใช้ชีวิตไป ถ้าคุณยังไม่พร้อมจะลงหลักปักฐานกับใคร หรือคนที่เข้ามายังดูเจ้าสำราญอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณจริงๆ แฟร์ๆ ไม่ต้องบังคับกัน เรียนรู้กันไป คุยกันไป คบกันไป เธอก็เปิดใจ ฉันก็เปิดใจ ใครคนใดคนหนึ่งเจอคนที่ดีกว่า อันนั้นเคารพซึ่งกันและกันไปเถอะ ยังไม่พร้อมจะผูกมัด สำหรับเรื่องการเงินช่วงนี้ขออย่างเดียว อย่าทำอะไรที่มันเวอร์เกินตัว อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าซื้ออะไรที่มันเกินตัว จะกู้หนี้ยืมสิน จะทำโปรเจกต์ จะลงทุน จะทำอะไร เอาให้อยู่ในขอบเขต รู้ตัวในเรื่องของศักยภาพและความรับผิดชอบของตัวเองนะ โอกาสที่จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนมี โชคลาภมาจากการเดินทาง รวมไปถึงครอบครัวสนับสนุนทางการเงิน มีโอกาสได้รับส่วนแบ่งมรดกผลประโยชน์ หรือบางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถ หรือบางทีมีการแบ่งทรัพย์สิน แบ่งบ้าน แบ่งมรดก แบ่งที่ดินกัน เป็นเงินให้เปล่าให้ฟรี ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างสูง กินให้อิ่ม นอนให้หลับ พักผ่อนเยอะๆ ช่วงนี้จะขี้หลงขี้ลืม จะมึน จะงง จะเบลอ ระมัดระวังความขี้ลืมนะ แล้วช่วงนี้ต้องระมัดระวังความซุ่มซ่ามของตัวคุณเองด้วย เพราะจะทำให้คุณมีอุบัติเหตุ เจ็บขา เจ็บเข่า เจ็บเท้า เท้าพลิก เท้าแพลง มันจะหาเรื่องให้ซวย เดินเตะโต๊ะ เตะตู้ เตะเตียง เตะบันได เดินสะดุด จะเกี่ยวกับขาเข่าเท้า ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้ชีวิต ปล่อยกบ ปล่อยปลา ปล่อยหอยขม หรือใครที่อยากจะต้องการความมั่นคงถาวรเนี่ย ให้ทำบุญที่เกิดกับการซื้อที่ดินถวายวัด เลขมงคลคือเลขหนึ่ง แล้วก็เลขศูนย์ สีมงคลคือสีเขียว เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เลขที่ดิน เลขที่อยู่อาศัย ให้โชคให้ลาภ สนใจดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ